จอยที่บ้าน วันนี้จะทำท่านกฟลามิงโก้นะคะ มาดูเทคนิคกันค่ะ เริ่มต้นจากการยืน ยืนด้านบนของแมทนะคะ ประนมมือหายใจเข้า ยืดแขน พับลำตัวลง จากนั้นถอยเท้าขวาไปด้านหลัง วางฝ่าเท้าขวาลง ปลายเท้าทำมุม สี่สิบห้า องศานะคะ ยกลำตัวของเราขึ้นมา เป็น Warrior One นะคะ จากนั้นยืดขาซ้ายตึง มือสองข้างจับไว้ที่เอว จากนั้นหายใจเข้า หายใจออกเขมวท้องพับลำตัวลง เอามือจับแล้วปรับสะโพกของเราให้ตรงกันนะคะ ถ้ารู้สึกเจ็บหัวเข่าด้านซ้าย ให้งอเข่าซ้ายได้เล็กน้อยนะคะ ค่อยๆพับลำตัวลงนะคะ ให้สะโพกทั้งสองข้างเราเท่ากัน วางมือข้างเท้าซ้าย แล้วค่อยๆพับลำตัวลง เอาหน้าอก หน้าท้องของเราแนบไปกับต้นขาซ้าย ยืดเส้นหลังขาซ้ายรอไว้ก่อน จากนั้นเลื่อนมือทั้งสองข้างมาตรงกลางลำตัว ชี้ปลายนิ้ว ไปด้านหลังและจิกนิ้วมือมาเป็นรูปถ้วยค่ะ จิกเท้าขวาของเราลอย ลอยส้นเท้าซ้ายของเราขึ้นมาก่อน ปรับสะโพกให้ตรงนะคะ จากนั้นไปต่อได้จิกนิ้วมือไว้ ใช้แกนกลางลำตัวใช้หน้าท้องเยอะๆ งอเข่าขวา ยกเท้าขวาขึ้น มาไว้ที่ข้อพับขาซ้ายแบบนี้นะคะ เขมวท้องค่ะ พับลำตัวลงไป ให้ลำตัวลงไปแนบกับหน้าแข้งซ้าย หายใจค้างไว้ สาม สอง หนึ่ง วางเท้าด้านหลังลงเบาๆ เลื่อนมือมา แล้วงอเข่า ถอยซ้ายกลับไปคู่ขวาเป็นเมาน์เทนค่ะ และอย่าลืมทำอีกข้างหนึ่งนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ลองฝึกกันดูนะคะ ใหม่ๆงอเข่าก่อนได้นะคะ แล้วค่อยๆฝึกในทุกๆวันค่ะ จะเริ่มตึงขึ้นนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้จอยด้วยนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดี มีประโยชน์ จอยจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาอีกนะคะ